สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบสองแล้ว จนต้องไปอาบน้ำแล้วแหละผมสายแล้ว เพราะว่าวันนี้ เราต้องไปปริ้นงานด้วย ทำส่งอาจารย์ มันไปอาบน้ำแหละ โอ้โห นี่เดือนผมนึกว่ามันเลิกหนาวแล้ว ถ้าทุกคนไปเห็นวันที่ ถ้าทุกคนไปเห็นวันที่เราออกงานล่าสุดที่ต้นตาลใช่ไหม ผมบอกเลย ผมเตรียมใจไว้แล้ว ร้อนแน่นอน พอวันถัดมาวันนี้ มันหนาวแล้วทุกคน เราก็จะมาทำงานในหน้างานนะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข่าวฮะ เราต้องไปหาซื้อหนังสือพิมพ์ ผมบอกเลยสมัยนี้ หนังสือพิมพ์หา ยากแบบอย่างยากเลย อืมได้แล้ว เรียบร้อย โอ้โห เหนื่อยเลย โอ้โห จริงๆบรรยากาศนี้เราควรนอน ชิมผลไม้ไหว้ตรุษจีนนะคะ เขาให้ชิมไหม
ให้ เอาเลย
เอาอะไรก็ได้เหรอ เอานี้เลย แล้ววันนี้มันตรุษจีนเหรอ อันนี้อะไร ขอบคุณนะครับ ไปนะครับ เราก็ดีเลยเราก็จะประหยัดค่าข้าวไปหนึ่งมื้อ แก๊ปก็มาถึงพอดีเลย ไปเจอกันที่มอครับทุกคน
จะหมด ซื้อต้นท่อม
ตอนนี้แล้วก็ฮะ ตอนนี้เราก็เรียนจบ แล้วก็เรียนจบคาบแรกแล้วนะครับ คาบต่อไปเราก็ไม่มีเรียนเราก็จะไปทำงานต่อที่ห้องเพื่อน โอ้โห ขนาดไม่มีเรียนเราก็ต้องมาทำงานต่อ
เจปู
ชีวิตเจ๊ปูกินข้าวครับทุกคน
ชีวิตเจปู
เจ๊ปู
ชีวิตมีแต่เจปูคิดอะไรไม่ออก แต่อยากกินเจริญอยู่นะ กูเพิ่งกิน ใช่ เพิ่งกินอันนั้นกัน อะไรนะ
แต่ถ้าเราทำงานเสร็จไวเราก็จะไปงานเกษตร เอ้า เจอแรปเปอร์พอดีเลยครับทุกคน
ครับสวัสดีครับผมหิวข้าวครับ
Yeah. ก็ฝากติดตามเพลงของพี่เขาด้วยนะฮะ ผมไปแล้วและและแต่ตอนเนี้ยผมขับรถตั้งแต่ศรีปทุมมามขเพื่อจะมากินตำเมียป๋าเขาปิดทุกวันอังคาร
มาตรงเวลาเมื่อสิบเอ็ดโมงปุ๊บถึงร้านแล้ว
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงก็มากินข้าว มื้อแรกครับ เพราะว่าตอนเช้าเราตื่นไม่ทันกินข้าวเช้า โอ้ยกล้องเป็นอะไร ก็มากินกินที่เจโปฮะเขาเป็นร้านประจำเลยเพราะว่าอยู่ใกล้มอแล้วก็อร่อยด้วย ถูกด้วย เดี๋ยวผมให้ดูอาหาร เดี๋ยวรออาหารมาก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคนอ่าตอนนี้ข้าวก็มาแล้วครับทุกคน
ร้อนนะลูกนะ
อ่า ตอนนี้แล้วก็
แล้วกูเล่นนานแล้วอ่ะ
ถึงห้องเพื่อนแล้วนะครับ ก็ทำงาน แต่ตอนนี้กลิ่นหอมมาก เพราะว่าเร็ว
อุ้ยมีแอร์แบบใหม่
ไส้กรอก
ไม่เราไม่รู้
ของวอนนั่นเอง
เคยเล่นแล้วเหรอ ไม่รู้แต่ว่าเราต้องเล่น original
อันนี้ก็นั่งทำงานกันอยู่นะครับ นี่ก็ซ้อมเป็นแอร์โฮสเตส
มันคือไม่ขึ้นชื่อว่าเพื่อน Yes แล้วกูลบไปแล้วอ่ะ
ถ้าว่าผม ปิดคลิปตอนนี้อีกก็จะโอ๊ย
แล้วมึงก็ต้องเริ่มเล่นใหม่
ก็จะนอนอีก เราจะพูดเรื่องอะไรดี พูดเรื่อง
คือกูตอนแรกกูว่าจะใช้กูว่าใช้อี
ที่เราไม่ได้เรียนวันนี้
ปากกาเล่นแหละแล้วทีนี้กระดาษของกูมันเป็นแบบด้านกูกลัวปากกาปูนอ่ะ
เพราะว่า นี่เรา ไม่มีเรียน
กูอยากใช้อ่ะอุ้ยเนี่ยมันกดไม่ติด
ตอนบ่าย เพราะว่าวันเสาร์เราไป
อุ้ยแต่อันนี้มันไม่ไม่มีแถมหัวให้
ทำงานแล้วที่ต้นตาล เพื่อนก็จะทำพวกคลิป
รุ่นแรกแม่งแถมหัวให้ตั้งสอง
พวกน้องๆที่เขามาประกวดนะครับ
แถมปะวะ
แต่ของเกมก็จะเกมของเกมก็จะเป็นงานที่ทุกคนเห็นใน
ซื้อ
ใน ไอจี
เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่หัว
ของเอส ยู เค นั่นแหละก็คือ
ขายให้หัวปากกา
มีงาน
Apple Store
เป็นแบบมินิคอนเสิร์ตก็คือวันนั้นเลย
บอสทำไมไม่เอาปากกาไอแพดมาด้วย เป็นโรคกันหมดเลยเด้อทุกคนอ่ะกูก็มีไอแอร์โฮสเตสตั้งแต่
ก็ถือว่าเป็นแบบการเรียนแบบ เป็นการเรียนแบบเหมือน
ไม่แล้วกูเพิ่งมาเล่นไอ้กูเล่นนานแล้วไอ้กู
เรียนชดเชย เพราะว่าแบบ เราเรียนไปแล้ว
กูเล่นนานแล้วตอนนี้กูเปิดเอาปากกามาดี
วันนั้น ทำเป็นเรียนชดเชยแล้ววันนี้เราก็จะไม่ได้เรียน
เขาจะแป๊บแป๊บเอง
แต่ก็จะมีงานให้ทำ
อุ๊ยอันเก่าเออ
แล้วก็ต้องแค่ส่งงานอย่างเดียวพอ
อุ้ยอย่างนี้
แต่ วันนี้เราก็ต้องไปเรียนห้าโมง
เราก็ต้องใช้มือต่อเออ
ห้าโมงถึงสองทุ่ม โอ้โห ไปเลย วันนี้
กูก็เคยลองเล่น มันขึ้นไปแบบเป็นเนี้ย ขาทิ้งก่อนเลย
อันนี้คิ้วน้องไม่ได้แต่งนะครับลอกกัน วันนั้นโทรไปหาแม่ แม่บอกว่า คิ้วเป็นไร กิน
จ้องมานานแล้วเหมือนกัน
<laughs>
มันคืออะไรหรอ
กินมา
มันคืออะไรอีไส้กรอกไม่ชอบชีสคือกูเล่น ใช่เพราะไม่ต้องใช้ตังค์เปิดด่าน
ตอนนี้เรียนถึงสองทุ่มนะครับ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว ผมไม่ได้ถ่ายเลยฮะตั้งแต่ออกจากห้องโยไปเพราะว่า หลับเฉยเลยหลับแล้วก็สาย มาเรียนอีกทีออกจากคอนโดโยก็ประมาณ ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วแบบ รถยังติดเลยผมก็รีบไปเลยทีนี้ เกือบเรียนไม่ทันก็เลย ได้มาบอกทุกคนตอนที่เรียนเสร็จแล้วนี่แล้วก็ไปช็อปของมาด้วย ก็ได้กับข้าวแล้วนะครับ แล้วก็จะกลับกลับบ้านแล้วนะครับเอ้ยกลับกลับห้องแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันที่ห้องแล้วกันว่า วันนี้ได้อะไรมา นี่ถึงห้องแล้ว ไปช็อปมา เพราะวันนี้เราจะ เก็บห้องทำความสะอาด แต่ก่อนผมจะไปทำความสะอาดผมขอ กินข้าวก่อนนะทุกคน เมื่อกี้ครับทุกคน กำลังกินข้าวแบบ อร่อยอร่อยเลย เว้ยเสียงแผงกำลังกินข้าวแบบอร่อยอร่อยเลย เสียงตุ๊บลงมาข้างหลัง ผมว่าห้องข้างๆหันมาอีกทีหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวผมว่าจะไป อาบน้ำแหละแล้วก็ นอน เพราะว่าเมื่อคืนนี้จะหนักจะเต็มเลยทำงานถึงตีสี่แล้วก็เรียน ยาวเลย ก็ ฝาก ด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วทุกคน